คลิปนี้เราจะมาค่อยๆตอบคำถามลงในตารางนี้กันนะครับ ก็คือตารางนี้มันจะมีช่องที่เป็นร้อยละนะครับ เปอร์เซ็นต์ เศษส่วน แล้วก็ทศนิยมนะครับ โดยในโจทย์เนี่ยเขาก็จะให้ตัวเลขนะครับ เรามาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างข้อแรกเนี่ยเขาให้ร้อยละมาให้เปอร์เซ็นต์มา แต่ไม่ได้ให้เศษส่วนกับทศนิยมมา เราก็ต้องเติมสองช่องนี้นะครับ ในข้อที่สองเนี่ยเขาให้เศษส่วนมา แต่ไม่ได้ให้ร้อยละ ไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ให้ทศนิยมมา เราก็ต้องเติมนะครับจำนวนที่เท่ากันนะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันคือทศนิยมเขียนได้แบบไหนนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นร้อยละเขียนได้แบบไหนนั่นเองนะครับ โอเค ใครที่ยังกำลังเรียนรู้นะครับ ยังสับสนเรื่องนี้อยู่ แล้วก็กำลังเรียนรู้เรื่องนี้อยู่ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนจะเข้าใจ แล้วก็สามารถเติมในแต่ละช่องได้อย่างถูกต้องแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยข้อหนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูขยายนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะ ก็เขาให้ข้อมูลเรามาว่าในช่องร้อยละคือร้อยละสิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขียน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงตัวชัดเจนนะครับ คราวนี้พอในช่องเศษส่วนนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสิบแปดเนี่ย นักเรียนลองนึกภาพฮะ เรา เราแปลตรงตัวตามภาษาเลยนะ ร้อยละสิบแปด ก็คือคำว่าร้อยละต้องเกี่ยวข้องกับเลขหนึ่งร้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนช่องนี้ได้เป็นนะครับ อ่า เขียนช่องนี้ได้เป็น สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย จริงไหม สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย เดี๋ยวคุณครูเขียน สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย ได้เลยนะครับ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย ได้เลยนะครับ อ่า ทบทวนใหม่นะครับ ร้อยละสิบแปด ก็คือเนี่ย สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย นะ เศษ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งเขียนได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะครับ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย เราไม่ต้องไปหารให้ยุ่งยากเลย ศูนย์มีสองตัวใช่ไหม แสดงว่ามันจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เราก็เขียนได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับ มองออกนะครับ คือมันไม่ได้เป็นการคำนวณอะไรยุ่งยาก มันเป็นมุมมองการมอง ร้อยละสิบแปด ก็คือ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย ร้อยละสิบแปด คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยละสิบแปด ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับ โอเค ข้อแรกผ่านนะครับ พอมาข้อที่สองนะครับ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย มาเปลี่ยนเป็นทศ- ทศนิยมก่อนไหม ใกล้ๆนะครับ ก็มันมีศูนย์สองตัว แสดงว่าเป็นทศนิยมที่มีสองตำแหน่งนะครับ มีสองตำแหน่ง ก็เขียนศูนย์จุดก่อนนะ ศูนย์จุด แต่ด้านบนนะครับ มันมีเลขเดียวเนาะ เราจะเขียนว่า ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้ได้ไหมนะครับ อ่ะ สมมุติเราเขียน ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมครับเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง คือมันคือเศษหนึ่งส่วนสิบ มันไม่ใช่เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย เขียน ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องนะ มันจะเป็นอะไรล่ะ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ก็คือ ศูนย์จุด อุ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เขียนจังลบ ต้องเป็น ศูนย์จุด เติมศูนย์ให้เขานิดนึง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะ เป็นเลขหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว หลังจุดต้องเป็นสองตัวแบบนี้นะครับ หลังจุดต้องเป็นสองตัวแบบนี้ กรณีบางคนบอกว่า อ้าว งั้นผมเขียนเป็น อ่า เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย ผมเขียนเป็น สิบส่วนหนึ่งร้อยอย่างนี้ได้ไหมครับ อ่า ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะ อ่า เดี๋ยวนะ โทษที เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย บางคนบอกเขียนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แบบนี้ได้ไหมนะครับ แบบ แบบนี้ได้ไหม ปรากฏว่าไม่ได้อยู่ดีนะครับ แบบนี้ก็ผิดอยู่ดีนะ เพราะว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย เราตัดศูนย์ข้างหลังได้เนาะ มันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่ง มันไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีนะ เพราะ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย เราเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบ มันไม่ตรงกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ไม่ตรงกันอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะมี รู้สึกข้อนี้จะมี ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ ไม่มีเนาะ โอเค เหมือนครูเคยพูดในคลิป ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เรื่อง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ มาสรุปกัน เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เราจะเขียนได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเค อ่ะ อันนี้ขออนุญาตลบนะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย ให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละยังไงดี นักเรียนก็เลือกว่าจะเอาเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมมาใช้คิดก็ได้นะครับ อ่ะ สมมติครูเลือกเศษส่วน เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ครูก็เขียนเศษหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเอาสี อุ้ย เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย แล้วเราอยากให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับ วิธีการเดียวกันเลย คือนำหนึ่งร้อยไปคูณเลยครับ นำหนึ่งร้อยไปคูณเลยนะครับ วิธีการคูณเราก็สามารถตัดได้เนาะ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยตัดกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เท่ากับหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ได้มาแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยละก็คือร้อยละหนึ่งเลย นะครับ ร้อย ละหนึ่ง จบเลยนะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็คือร้อยละหนึ่ง เศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ มาบรรทัดต่อไป เราจะเปลี่ยน ศูนย์จุดหก นะครับ ให้เป็นเศษส่วนก่อนละกัน ศูนย์จุดหก เป็นเศษส่วน เราจะได้เป็นเศษหก นะครับ ส่วนสิบ อ่า ได้เป็นเศษหกส่วนสิบนะ เพราะหลังจุดนะครับ มีตัวเลขเดียว เพราะฉะนั้นก็ส่วนแค่สิบ หลังจุดมีสองตัวก็เลยส่วนร้อย หลังจุดมีสองตัวก็เลยส่วนร้อย อันนี้ทันนะครับ เป็นมุมมองเนาะ แสดงว่า ศูนย์จุดหก ก็คือเศษหกส่วนสิบนะครับ คราวนี้เศษหกส่วนสิบ จะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์กับร้อยละเนี่ย ทำยังไง เราก็เอาเศษหกส่วนสิบนะครับ ไปคูณหนึ่งร้อย อ่า ใช้วิธีคูณเลย แล้วก็สามารถตัดศูนย์ได้หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ เนาะ เพราะว่าเราจะอยู่ๆบอกว่า งั้นผมตัดหมดเลยได้ไหม หกคูณหนึ่งได้หก ไม่ได้นะครับ ข้างบนเมื่อกี้ที่เราตัดหมดเพราะมันมีศูนย์สองตัวเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ทันนะ เราก็ตัดศูนย์ได้ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหลืออะไรบ้าง เหลือหก แล้วก็เหลือสิบ หกคูณสิบ ก็ได้เท่ากับ หกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์เราก็คือได้ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหก เขียนเป็นเศษหกส่วนสิบ ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาพูดเป็นร้อยละก็จะเป็นร้อยละหกสิบนั่นเองนะครับ ร้อยละ หกสิบ โอเค ทันนะครับ ร้อยละหกสิบ อ่า ร้อยละหกสิบนะครับ ผ่านไปแล้ว สาม ข้อนะครับ อ่า มาข้อต่อไป สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เรารู้ละ ด้านข้างเนี่ยต้องเขียนร้อยละสิบ เขียนเลยเลย ร้อยละสิบนะครับ อ่า ร้อย ละ สิบนะครับ ร้อยละสิบเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยละสิบนะครับ อ่า เวลาเราจะเขียน เรา เราไม่เขียนอย่างนี้นะครับ ร้อยละ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนมาคู่เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เขียนแค่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ร้อยละก็คือร้อยละนะครับ ร้อยละสิบ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค คราวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงล่ะ เราก็จะได้เป็นเศษสิบ ส่วนอะไรครับ หนึ่งร้อย ถูกไหม เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ สังเกตนะ เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตสี่ข้อนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบแปดส่วนร้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งส่วนร้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หก จริงๆมันคือ หกสิบส่วนหนึ่งร้อย นั่นแหละครับ แต่เราตัดศูนย์ทิ้งอย่างเงี้ย มันก็เลยได้ หกส่วนสิบ เพราะเมื่อกี้เราเริ่มต้นจาก ศูนย์จุดหก เนาะ ไม่งงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆมันก็คือ หกสิบส่วนหนึ่งร้อย นี่แหละ แต่คราวนี้เราตัดศูนย์ทิ้งไปอย่างเงี้ย มันก็ได้เหลือ หก อ่า เศษหกส่วนสิบ นี่ไง เศษหกส่วนสิบ เพราะเราจุดเริ่มต้นเราเริ่มต้นจาก ศูนย์จุดหก เนาะ ซึ่ง ศูนย์จุดหก เนี่ย เราแปลงได้เป็นเศษหกส่วนสิบ เราก็เลยเขียนเศษส่วนตรงนี้เป็นว่าเศษหกส่วนสิบ คือถ้าบางคนจะเขียน หกสิบส่วนหนึ่งร้อย ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ตัวเดียวกัน สองตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวต่อไปจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ก็คือ เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เศษสิบส่วนหนึ่งร้อย เราจะเปลี่ยนเป็นทศนิยม เปลี่ยนยังไงดีนะครับ ก็อ่ามาทดกันนิดนึง เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย ถ้าเรา ตัดศูนย์อย่างนี้ มันก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบ ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมเนี่ยเจอ ศูนย์จุดหนึ่ง ละ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม ไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ เพราะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนาะ อันนี้เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยที่มา เนาะ บางคนบอกเห็นสองอันนี้ คือถ้าเรามองแบบ แบบไม่ได้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ มันจะได้อย่างเงี้ยครับ อ่า เศษสิบส่วนหนึ่งร้อย เป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหม มันก็จะได้เป็น อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แบบนี้ครับ เพราะว่า เลขสิบเอามาเขียน สิบ เนาะ แล้วก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่จุด ก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แบบนี้ครับ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เราตัดศูนย์ด้านหลังทิ้งได้ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ดีนะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยก็คือด้านบนกับด้านล่างเหมือนกันแบบนี้ เศษส่วนคือการหารถูกไหมที่คุณครูเคยบอกเศษแปดส่วนสี่เนี่ยมันเท่ากับอ่าเดี๋ยวไปยกตัวอย่างตรงกับนี้เลย เอาหนึ่งร้อยเลยแล้วกันหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งร้อยกำลังหารด้วยหนึ่งร้อยเนาะซึ่งก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองถูกไหมด้านบนกับด้านล่างเศษส่วนมันคือการหารเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงทศนิยมเราก็จะได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เขาอยากให้เราเขียนเป็นทศนิยมเนาะคือจริงๆมันได้แค่หนึ่งนั่นแหละอันเนี้ยมันเท่ากับหนึ่งแล้วเขียนจุดให้นิดนึงก็คือจุดศูนย์นะครับโอเคคราวนี้เปอร์เซ็นต์ล่ะเปอร์เซ็นต์ เราเรียนรู้กันมาแล้วว่าอะไรครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบที่ทศนะ ถ้าเราอยากจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานำเศษส่วนนะครับให้เรานำเศษส่วนไปคูณด้วยหนึ่งร้อยจำได้ไหมให้นำเศษส่วนไปคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอันนี้เราก็ตัดหนึ่งร้อยอย่างนี้ได้เลยมันก็จะเหลือหนึ่งร้อยเลยถูกไหมเหลือหนึ่งร้อยตรงนี้นี่ เราก็ได้เลยว่าเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็คือหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือ มันเต็มอ่ะพอดีเลยเห็นไหมจากทั้งหมดร้อยส่วนใช้ไปร้อยส่วนก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเวลาเขียนร้อยละนะครับก็จะเป็นเดี๋ยวนี้ขออนุญาตปากกาเล็กนิดนึงร้อยละร้อยนะครับ ร้อย ละหนึ่งร้อย หรือร้อยละร้อยนั่นเองอ่าขอเล็กนิดนึงเพราะเดี๋ยวไม่พอนะครับโอเค อ่าได้ครบละห้าข้อแล้วนะครับต่อมาร้อยละแปดนะครับร้อยละแปดก็คือ แปด เปอร์เซ็นต์นะครับไม่งงนะร้อยละแปดก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษแปดนะครับส่วนด้วย หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเศษแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ยังไงนะครับจะคล้ายๆกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนักเรียนดูนะครับแปดส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยจะคล้ายๆกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยอันนี้มันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่ามาดู หนึ่งจุดศูนย์ บางคนบอกอ้าวข้อนี้ง่ายเลยครูข้อนี้ง่ายเลยเพราะอะไรครับนี่ มันเหมือนกันเลยถูกไหมเหมือนกันเดะเลย หนึ่งจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเขียนตรงนี้ได้เป็น หนึ่งร้อย เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยก็ได้นะครับหรือบางคนบอกผมเขียนเป็นเศษเจ็ดส่วนเจ็ดได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเจ็ดหารด้วยเจ็ดก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ดีนะครับได้ตรงกับตรงนี้อยู่ดีนะครับโอเคเนาะ อ่ะได้หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์และเขียนเป็นร้อยละนะครับก็คือ ร้อยละร้อยนะครับ เหมือนกับข้อข้างบนเลย ร้อยละหนึ่งร้อย อ่า โอ้ย ชื่ออ่า โอเค ต่อมามาข้อสุดท้ายของเรานะครับ เศษแปดส่วนสี่ อ่า มาทดกันนิดนึงให้เห็นความเข้าใจนะครับ เศษแปดส่วนสี่เนี่ย มันคือแปดกำลังหารด้วยสี่นะครับ แปดหารด้วยสี่ก็คือ สี่คูณอะไรได้แปดล่ะ ก็สี่คูณสอง เพราะฉะนั้นมันตัดกันแล้วได้สองเนาะ ครูเขียนเป็นทศนิยมก็ได้เป็น สองจุดศูนย์ ทันไหมครับ แปดส่วนสี่เนี่ย มันคือแปดหารด้วยสี่ก็ได้สอง ก็เขียนเป็น สองจุดศูนย์ คราวนี้เวลาเราจะเปลี่ยน อ่า เศษส่วนเป็นร้อยละ ก็เราก็นำเศษส่วนเนี่ย แปดส่วนสี่เนี่ยไปคูณหนึ่งร้อย จำได้ไหมครับ ที่คุณครูเคยบอก อ่า แปดส่วนสี่ไปคูณหนึ่งร้อย หรือเราจะนำทศนิยมไปคูณหนึ่งร้อยเลยก็ได้ เดี๋ยวดูว่ามันตรงกันไหมอ่ะ เราใช้แปดส่วนสี่คือหนึ่งร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึงเราจะใช้ สองจุดศูนย์ คูณหนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ มาตัดดูซิ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด เก้าสิบ สี่ห้ายี่สิบ ก็ข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วเนาะ ก็คือแสดงว่าหารจบแล้วนะครับ เหลือด้านบนสองตัวนี้ก็เอามาคูณกัน เราก็นำยี่สิบห้าไปคูณแปดนะครับ อ่ะ แปด แปดคูณห้าได้สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปดสองสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ได้สองร้อย เพราะฉะนั้น พอเขียนเศษแปดส่วนสี่เนี่ยเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ เราจะได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเขียนเป็นร้อยละก็จะได้ร้อยละสองร้อยถูกไหมครับ อ่ะ ร้อยละสองร้อยนั่นเองนะครับ เอาเดี๋ยวขยายนิดนึง โอเค ชึบ อ่า คราวนี้บางคนบอกว่า เอ้ย ครูต๊อบ เมื่อกี้รู้สึกคิดมันจะยาวไปเนาะ แปดส่วนสี่คูณหนึ่งร้อยเนี่ย ตัด ตัดแล้วยังต้องคูณอีก ผมเห็นตรงเนี้ย ครูต๊อบเขียน สองจุดศูนย์ เนี่ย ผมนำ สองจุดศูนย์ อุ๊ย ผมนำ สองจุดศูนย์ นะครับ นำสอง นำ สองจุดศูนย์ เนี่ย ไปคูณหนึ่งร้อยเลยได้ไหม เพราะว่าจำได้ว่ามีคลิปหนึ่งครูต๊อบพูดว่าเอาทศนิยมคูณด้วยหนึ่งร้อย มันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะลองดูสิ สองจุดศูนย์ คูณหนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่ล่ะ ซึ่ง สองจุดศูนย์ เนี่ย มันก็คือมีค่าสองนั่นแหละถูกไหม สองจุดศูนย์ ก็คือสองคูณหนึ่งร้อย ก็ได้เท่ากับสองร้อย เนี่ย ตรงกันอยู่ดีครับ ตรงกันอยู่ดีนะครับ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยละสองร้อยนั่นเองนะครับ โอเค เรียบร้อย ครบถ้วนเต็มตารางแล้วนะครับ ก็หวังว่าความเข้าใจเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์เศษส่วนทศนิยมนะครับ เวลาเราพูดถึง สี่คำพูดนี้นะครับ รวมถึงการคำนวณเศษส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคุณครูเขียนเศษสามส่วนสี่นะครับ คูณหนึ่งร้อยเนี่ย ความหมายมันคือเศษสามส่วนสี่กำลังคูณกับเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่ง แล้วเราตัดกันยังไงได้บ้างนะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด อย่างเงี้ยครับ คือ ถ้าเรามองมุมมองตรงนี้เราบอกว่าโอเคผมเข้าใจครบถ้วนแล้วครับการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับอย่างอันนี้คือเศษส่วนกับจำนวนนับเนาะหรือการคูณแบบ ข้างบนสมมุติว่าเป็นเป็นสิบห้าคูณหกส่วนสามสิบอย่างเงี้ยโอเคคูณแบบนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าอ๋อเราสามารถตัดข้างบนกับข้างล่างได้ก่อนนะครับตัดเสร็จพอเป็นเศษส่วนอย่างต่ำปุ๊บก็คูณกับจำนวนที่เหลือนะครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อนักเรียนเห็นเป็นเศษส่วนแล้วกำลังคูณอยู่นะครับ กับเศษส่วนด้วยกันเนี่ยเราใช้หลักบนคูณบนล่างคูณล่างแต่ก่อนที่เราจะใช้หลักบนคูณบนล่างคูณล่างนักเรียนสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนได้ซึ่งก็คือการตัดเลขเมื่อกี้ที่เราตัดกันนั่นแหละนะครับคุณครูมาร์กไว้นิดนึง นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลบ ไอ้ที่ทดนิดนึงก่อนนะครับจะได้เป็นการสรุปในคลิปนี้เพิ่มเติมไปด้วยว่า ก่อนที่เราจะมาคำนวณนะครับเศษส่วนหรือว่าคำนวณจากเศษส่วนเป็นร้อยละก็ตามเนี่ยเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทำให้เป็น เศษส่วน อย่างต่ำ ซึ่งมันก็คือการตัดเลขนั่นแหละพอมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเนี่ยเราจะคูณง่ายขึ้นหรือว่าเราจะ หาผลคูณได้ง่ายขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าเราใช้หลักบนคูณบนเนาะที่คุณครูพูดมาตั้งแต่ แรกๆเลยในเรื่องนี้นะครับบนคูณบนแล้วก็ล่างคูณล่างนะครับล่าง คูณล่างก่อนที่เราจะใช้หลักบนคูณบนกับล่างคูณล่างเราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนนะครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับซึ่งการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย เราเรียกกันไวๆก็คือเป็นการตัดเลขให้มันต่ำลงก่อนนะครับซึ่งการตัดเลขเนี่ยจะใช้จะใช้ตัดแบบอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวนะ อย่างเช่น เศษสิบแปดส่วนยี่สิบ คูณเศษห้าส่วนเก้าแบบนี้เราจะตัดตรงๆอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะตัดแนวทะแยงก็ได้ขอให้มันเป็นตัวบนกับตัวล่างนะครับจะเป็นตรงๆกันเลยหรือจะเป็นแนวทะแยงก็ได้เช่นกันนะครับก็ถ้าศึกษาเพิ่มเติมสมมุติสมมุติว่าเพิ่งมาเห็นคลิปนี้คลิปแรกแล้วอยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมก็คุณครูทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับหาไม่ยากนะครับมันเป็นคลิปต่อเนื่องกันในเดือนนี้เราจะพูดพูดคุยกันเรื่องร้อยละเนี่ยตลอดเลยก็หาไม่ยากเท่าไหร่หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ทักคุณครูมาที่ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่า inbox ก็ได้นะครับว่าเอ้ยเรื่อง เรื่องนี้ หาแล้วไม่เจอหรือว่าอยากทบทวนเรื่องนี้ทำยังไงดีก็สามารถส่งคำถามหรือว่าส่งข้อความมาหากันได้นะครับ โอเคตารางนี้ก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้เรามีมุมมองมีความเข้าใจในเรื่องของคณิตศาสตร์เกี่ยวกับร้อยละเปอร์เซ็นต์เศษส่วนแล้วก็ทศนิยมมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ